บางครั้งก็เลยได้คิดโอ้ชีวิตเนี่ยมันแค่นี้เอง ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราสุขภาพ ไม่ดีขึ้นมาหรือเป็นอะไรไปเนี่ย สิ่งเหล่านั้นเนี่ย หามาทั้งชีวิตก็ยังไม่ได้ใช้เลย บ้านที่ซื้อไว้ก็ยังไม่ได้นอน หรือบางคนซื้อรถไว้เยอะแยะ ยังขับไม่หมดเลย ยังไม่นั่งไม่หมดซื้อไว้เฉยๆเองก็มี นั่นแหละ ก็ มันถึงได้คิดนะบางคนแต่บางคนก็คิดได้ บางคนคิดได้บางคนคิดไม่ได้ แต่ถ้าเราสั่งสม อย่างที่บอกให้ฟังเนี่ยนะสั่งสมสิ่งเหล่านี้เราอยู่กับ สิ่งที่มีจริงในแต่ละขณะเห็นเกิดเห็นเสื่อมอยู่ตลอด ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่จิตใจมันก็ไม่แน่นอนทำอะไรก็มีสติเรื่อยๆมันจะคิดออกบอกได้ ว่าอะไร คือ คือสิ่งที่แท้จริง นะความจริงคืออะไรนะ ความจริงแท้ต่างๆนะ นะบางคนก็ยังประมาทยังมัวเมาอยู่ นะพอประมาทมัวเมานั่นแหละพอถึงวันนั้นก็ ก็ลำบาก นะก็ลำบาก เพราะ ถ้าเกิดว่า อาการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นมันไม่หายก็ต้องตายจากไป แต่พออาการเจ็บไข้ได้ป่วยมันดีขึ้น คงอยู่ได้อีกหลายปีอยู่อย่างเงี้ยก็ใจชื้นขึ้นมานะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโรคภัยไข้เจ็บมันจะไม่กำเริบ หรือมันไม่กำเริบแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ตายจากไป บางคนก็ได้คิดนะก็หันมา สั่งสมสิ่งที่ดีงามขึ้นมา ไม่ได้สะสมใช้ชีวิต ก็ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะวิถีชีวิตก็เปลี่ยนไป นะจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายใช้ชีวิต เหมือน เรียกว่าอยู่กับธรรมชาติไป